โอ้ระยะนี้ เสียเปรียบ โอ้โห
First blood.
กระโดดยิงกระโดดยิงเลย ผิวเกิน เป็นไง
First blood.
คมไหมล่ะ เขาจะเอาดีเซล
First blood.
เขาจะเอา M500 มายิงหัวพี่2 เม็ดอะ เฮ้ย
First blood.
เฮ้ย ติดตามได้ใน TikTok แต่พี่ยังไม่รู้เลย TikTok เขาชื่ออะไร เขามาเอาไฮไลท์ไปลง TikTok เนี่ย ตัวตึงบ้านหนองยาคู รู้จักเปล่า รอดูสเต็ปเขานะ พี่นี่ไม่ได้กินฝุ่นเลย มีใครสร้างอีกบ้าง เออคุยกัน มีใครจะสร้างไหม โอ้ยอัดตัวไป2 เม็ด เห็นไหม รอดูเดี๋ยวแป๊บเดียวพี่ก็โป้งไง
First blood.
พี่ตาต่อไปผมสร้างไหม สร้างห้องแบบไหนครับ ไฮไลท์ห้องใหญ่เหรอ หรือยังไง แล้วแต่เจ้าของบัตรนะ อยากเล่นแบบไหน พี่ไปเป็นคนดูนะ พี่ไม่เล่นนะ พี่จะไปเป็นคนดูให้ อยากลองเชิง ไม่ให้ลองหรอก ฝันไปเถอะ นี่ดูเชิงเขาก็พอเนี่ยเขาโคตรตึงเลย วันนั้นพี่แพ้ เห็นไง
First blood.
ระยะจูบ พี่ต้องเล่นด้วย เอ้า <laughs> เอ้า กดไลค์ไม่ทัน โอเค โอเค พี่เล่นด้วยก็ได้ ดีเซิร์ตนะ ดีเซิร์ตทุกเกมนะ ไม่ต้องเล่นปืนอื่นเลย เราสองคนนะ เนี่ยพี่1-1อยู่เนี่ย คมเกิน ระยะจูบ อุ้ย <laughs> โอ้ยนอ <laughs> วิ่งวนกันวิ่งวนกัน เอาตั้งไอ้วอข้างหลัง เล่นปืนอะไรอ่ะ วูดพิกเกอร์
First blood.
เออ เล่นสไนกับไอ้นี่นะเออแล้วแต่ละวะเล่นปืนอะไรก็ได้ละ มาแต่เป็นปืนไฮไลท์มันก็เล่นได้หมดแล้วป่ะ ลูกเตล ลูกซองเหรอไม่เอาอะเล่นไม่คม แต่ว่าซื้อไว้ก็ไม่เสียหาย ซื้อไว้ก่อน เอาจริงได้แล้วมั้งไม่ต้องอ่อนให้พี่แล้ว วันนั้นเราโหดกว่านี้นะ วันนั้นเราพิ้วกว่านี้ แบบแป๊บเดียววิ่งไปถึงกันแป๊บเดียวพี่ออกมาแป๊บเดียวพี่แตกอะ ความคม ไม่เป็นรองใคร
First blood.
พี่คอมเจอคอมไหนมา เราจะสร้างเหรอ นั่งฟังครูเทศ เอ้า ตั้งใจเรียนหน่อย ผมสร้างรอแล้ว โอเค เดี๋ยว เขาจะสร้างห้องเล่นสีสีไฮไลท์อ่ะ รอก่อนได้ไหมอ่ะ ขอ test clan ครับ จะได้เล่นไหมเนาะ1-1นะ ถ้ายืนรอไม่เดินออกไปแล้วนะ พี่ยืนรอเหรอ ให้พี่วิ่งบวกเหรอ เมื่อกี้พี่ยืนรอเหรอ โอเค ออกมาออกมา นี่ก็อัดตัวจังเลย
First blood.
น้ำตาลเมื่อวานนะเอาตัวกลางมาเทสอีกตัวหนึ่ง อ๋อ แล้วทำไมไม่เอาตัวหลักมาล่ะ Woodworker งั้นก็เอางั้น งั้นต่อไปก็1-1กับใครนะไอชื่ออะไรนั่นน่ะ วงศกรใช่ไหม1-1อ่ะเราเล่นในคอมใช่ไหม เอ้าตีคือ เฮ้ยดึงไม่โดนเลยวะ โอ้โหเป็นไงคมไหม
First blood.
ต่อไปเทสแคนใช่ปะ เดี๋ยวเอาคนนี้ก่อนไอ้วงศกรก่อน เป็นไงตึงไหม ตึงนะ คมด้วย ฝากช่องหน่อยฝากช่อง TikTok หน่อยพี่ก็ยังไม่ได้ไปดูเลย ช่องเราTikTok เราชื่ออะไรนะ ผมก็ทำได้ไม่เชื่อหรอก เอา หลุดเหรอ แบบเอาช่องไหน ก็เอาช่องที่เราเอาคลิปลงบ่อยๆดิ ช่องไหนอ่ะ ก็บอกที่ TikTok มาที่พี่เข้าไปดู Q A C Q อะไรเนี่ยมันอ่านว่าอะไร อะไรครีมครีม โอ้โห ช่อง อะไรครีมครีมเนี่ยไม่รู้อ่านไม่ออก Q อะไร Q A ป่ะ เอา เอา วงก็บีบจังเลยจ้า
First blood.
เป็นไงคมไหม กดไลค์ไม่ทัน ไปเสิร์ฟมาแล้วเสิร์ชมาแล้วเดี๋ยวเป็นไง ตึงปะ พี่ซีซีกันซีซีกันแรง เดี๋ยวรอก่อนตามคิวเด้อ ไม่ค่อยคมสู้ผมไหวเปล่า ไม่ค่อยคมสู้ผมไหวเปล่า อ้าวแล้วพี่ก็ซื้อแต่ดีเสิร์ชเยี่ยม ไม่เป็นไร ติดปืนเดียวเลย พี่ผมสร้างตอนไหน เดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวรอ ใครก่อนดีเดี๋ยวพี่ขอเป็น1-1ก่อน ไม่โดนเลยวะ อุ้ย จะไม่ชักแม็กหน่อยแล้ววัยรุ่น <laughs> โคตรรัวเลย ดึงได้ไงวะ อุ้ย สเต็ปการลากหัวรัวๆ ว้าย โอ้ระยะนี้ เสียเปรียบ โอ้โห
First blood.
กระโดดยิงกระโดดยิงเลย ผิวเกิน ผมเอาไอดีหลอกไปนะ ได้ ปล่อยเด็กไป ช่องนี้ลงแต่เต้นเอา จะกักไว้ทำไม 73ก็ส่งไอ้นี่ ส่ง ID กับรหัสมาในแชทแหละพอพี่เข้าไปแล้วค่อยเปลี่ยนรหัสเดี๋ยวมันจะมีคนตามเข้าไป พี่เล่นไม่เป็นว่าไอ้แบบสเต็ป โดดยิงแล้ว โอ้อัดตัว2 เม็ดเลย <laughs> สร้างรอแล้วเหรอ ยังไม่เต็มก่อนเลย เป็นไง
First blood.
คมไหมล่ะ คมไหมคมไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ปั่นคนดู ปั่นคนดูเฉย ก็ปั่นคนดูอะไร ไม่ปั่นไม่เอา
First blood.
แฟนไม่รักทักมาหาพี่ แฟนไม่มีให้เรียกพี่ว่าที่รักเอ้ยคำคมมาแล้วจ้า คำคมเริ่มมาแล้วจ้าวัยรุ่นเอ้ย เขาอ่อนให้เหมือนพี่ผมเลย เขาอ่อนให้เหมือนพี่ คือยังไง อธิบายด้วย เขาอ่อนให้เหมือนพี่ผมเลย ปาสโมกไป10ลูก เขาเล่นในมือถือนั่นน่ะ โอ้โหเกือบแตก หมวกหายเลยเห็นป่ะเนี่ย ถ้าไม่ใส่หมวกนี่เรียบร้อย เอ้าตกใจหมดเลย <laughs> M500 โอ้ ถ้าดีเสิร์ตพี่ตายไปแล้วเมื่อกี้นี่ เขาจะเอาดีเซิร์ฟ
First blood.
เขาจะเอา M500 มายิงหัวพี่2เม็ดอะ ดีเซิร์ฟอย่างเดียวนะ เล่นกับผม โอเค โอเค เมษามันหน้าร้อน แต่เวลาเธออ้อนมันน่าฮัก เอ้ย คุ้นๆนะครับคนนี้ได้ยินบ่อยแล้ว สปิว เอา เป็นบ้า ตั้งไอวอลหน้าเขาเป็นหนึ่งจังหวะ ยิงมาแต่ละเม็ดอีเสียวชิบหายเลยเฮ้ย ปั๊มยาก่อนได้ไหมล่ะ โอ้โหระยะจูบ โอ้โห เอ้ยทำไมตึงจังเฮ้ย เฮ้ย
First blood.
เฮ้ย เหงื่อออกมือเหงื่อออกมือ วันนั้นก็แบบนี้แหละ 6-6 พี่ก็ไปตายเกมสุดท้าย <laughs> เขาอ่อนให้เฉยๆมั้งนี่แต่เขาจริงพี่ตายไปแล้วตั้งแต่เกมที่แล้วแล้ว เขาเล่น M500 ไงถ้าเขาเล่น Desert พี่แตกแล้วเมื่อกี้ test clan ไม่ได้แล้วพี่แบตหมดอ้าวจบแล้วแหละงั้นก็เหลือแค่ 1-1 แล้วเราก็ไปเรียนสร้างห้องไฮไลท์กัน 4-4 ไฮไลท์มีคนจะสร้างให้ โอเคเปล่า โอเคไหม โอ้ยมีติดไอ้บอลตัวเอง เดี๋ยว ไฮไลท์ปืนรูดเหรอ ไฮไลท์ปืนเลือดก็มา ยูซี่เหรอหรือปืนอะไร
First blood.
โอ้ย
We do it big and we do it however we like. This how it was made for the real. I swear to God that I'm serious. Me and my team, we be ready, we shooting to kill.